เราทากันแดดก่อนนะคะ เพราะว่าตัวนี้กันแดดตัวจึ้งนะกันแดดตัวจึ้งอุ้ยเธออันนี้มันจึ้งมากเลยอ่ะ ดูดิ เธอมันกลืนไปแล้วอ่ะ มันกลืนกับผิวหน้าแล้วว่า ฉ่ำ glow เป็นผิวมาก เบลอรูขุมขนเวอร์ มันมีสีเดียวนะ กันแดดเนี่ยมันเป็นกันแดดอันเดียวนะ เพราะมันจะทำให้หน้าเราสว่างหนึ่ง step นะคะ มันจะทำหน้าให้เราสว่างหนึ่ง step นะคะทำให้พวก makeup แบบติดทนนานเขาเรียกว่าตัวนี้กันแดดผสมรองพื้นผสมเซรั่ม อุ้ยฉ่ำมาก เป็นผิวแบบหน้าเด็กเวอร์ เบลอรูขุมขนเวอร์ มันเป็นกันแดดดีนะนี่เนี่ย เอาดีๆ นี่ ZL มันเป็นกันแดดผสมรองพื้นผสมเซรั่ม จึงแห้งสู่ คนที่ผิวแห้ง ผิวมัน ผิวแพ้ง่ายใช้ได้นะคะ ตัวนี้เขาบอกว่าเป็นกันแดด 3 in 1 นะคะนี่ เป็นกันแดด 3 in 1 นะคะ เป็นทั้งกันแดด เป็นทั้งรองพื้น เป็นทั้งเซรั่ม ตัวนี้ทาตอนเช้าตัวเดียวคือจบ step เดียวนี่ ตบเดียว จบทุกปัญหา นี่